ช่างหัวมันนะครับ มันจะพูดอะไรก็ช่างหัวมัน คำพูดมีอยู่ในหัวตลอดเวลา นะครับ เพราะว่ามันเหมือนมีอีกคนคนหนึ่งอยู่ในหัว แต่จริงๆแล้วไม่มีสักคนนะครับ ก็ช่างหัวมันตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไป พยายามที่จะทำให้มันไม่พูด ก็มันหายใจเข้าออกนั่นแหละ เราไปพยายามที่จะไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกเรารำคาญอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ ก็ช่างหัวมันนะครับ เพราะเรื่องสังขารมันปรุงแต่ง ของมันเอง นะครับ มันจะหายใจเข้าหายใจออกก็ช่างหัวมัน มันจะเข้าสั้นเข้ายาวเข้าหยาบละเอียดก็ช่างหัวมัน มันจะไม่หายใจก็ช่างหัวมัน มันจะหายใจที หายใจสั้นหายใจยาวก็ช่างหัวมัน มันจะคิดนะครับ คิดวิตกวิจารณ์วิจัยช่างหัวมัน มันจะทำอะไรอยู่ในใจก็ช่างหัวมันนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะหงุดหงิดรำคาญ มันจะคอยห้ามคอยปราม คอยหยุดคอยยั้ง คอย วิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ซึ่งจะ ทำให้เสียเวลา ช่างหัวมันมันก็จะดับไม่เหลือ นะครับ มันก็จะตายก่อนตาย มันก็จะไม่ต้องรู้ไม่ต้องชี้นะครับ มันก็จะไม่รู้ไม่ชี้ไป ช่างหัวมันนะครับ อย่าไปใส่ใจ นะครับ เมื่อมันจะคิดจะพูดจะทำ มันจะนอนนั่งยืนเดิน ช่างหัวมัน มันจะเป็นจะตายก็ช่างหัวมัน เพราะว่าถ้าหากเรามัวแต่ไปเอะอะลังเลสงสัย อยากรู้อยากชี้ อยากกำหนดเพ่งพิจารณา อยากจะอะไรกับอะไร ความอยากนี่แหละนะครับ มันจะทำให้เรา ไม่ปล่อยวาง นะครับ ไม่นิ่งไม่เงียบไม่หยุดไม่เฉย ไม่หลุดพ้นนะครับ ช่างหัวมัน นะครับ ช่างหัวมัน มันจะเป็นเช่นไร เป็นรูปแบบไหน เป็นอย่างไร ช่างหัวมัน แล้วมันก็จะดับไม่เหลือ อย่าลืมนะครับ ช่างหัวมันนะครับ ภายในนะครับ มันจะเป็นผมขนและฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูก มันจะผมงอก มันจะเล็บ มันจะฟันหลุด มันจะผิวหนัง ไม่งาม นะครับ ก็ช่างหัวมัน เพราะธรรมชาติของสังขารเนี่ยมันก็ไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็ช่างหัวมัน มันก็จะเป็นเช่นนั้นของมันเอง นะครับ เราไป ฝืนไปบังคับปรุงแต่งอะไรไม่ได้ เมื่อสภาพสังขารมันเป็น ธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้น นะครับ เหมือนแรงโน้มถ่วงของโลกนี่แหละ ถ้าเราไม่มีเครื่องมืออะไรที่ทำให้มันดึงไว้ มันก็จะ มีแรงโน้มถ่วงหรือว่าไร้น้ำหนัก ไร้แรงโน้มถ่วงมันก็จะต้องลอย ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น ทีนี้เราก็เลยช่างหัวมันนะครับ ไม่ วิตกจริต ไม่อย่างนั้นแล้วมันทำไม่เสร็จ ไปห้ามแม่คิดห้ามแม่ใจ ห้ามแม่พูด ห้ามแม่ทำ ห้ามแม่ไปอย่างนั้น ห้ามอย่างนี้ ก็คือช่างหัวมันอย่าไปห้าม อย่าไป ทำอะไร นะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำอะไรกับมันเนี่ย มันจะปรุงแต่งเขาเรียกกรรมซ้อนกรรม กิเลสซ้อนกิเลสวิบากซ้อนวิบากมันจะยุ่งยากซับซ้อนกันไปใหญ่ นะครับ ชั่งหัวมันมันก็จะผ่านไปผ่านไปผ่านไปทุกขณะ นะครับมันก็จะดับไม่เหลือทุกอย่าง มันก็จะสิ้นสงสัย มันก็จะไม่ต้องคอยประคับประหงมประคับประคอง นะครับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจ ไม่อย่างนั้นมันจะยุ่งยาก นะครับมันก็เรียกแกะสลัก จะเอางามจะเอาเที่ยงจะเอาสุขจะเอาตัวตนจะเอาอยู่ ซึ่งมันเอาไม่ได้นะครับมันเราแกะสลักในอากาศนี่แหละ มันทำไม่ได้ที่เราไปฝืนทำเนี่ยมันก็เลยมีแต่พยายามทำไปทำไปสักว่าทำก็เหนื่อยเปล่าเสียแรงเปล่า มันชกลมอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยเปล่า การที่เรา ชั่งหัวมัน กับอารมณ์กับความรู้สึกกับความนึกคิดกับจิตใจกับความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการได้เนี่ย มันก็จะแล้วแล้วไป มันก็อโหสิ ได้ตลอด มันก็ไม่มีเจตนามันก็ไม่มีกรรม นะครับมันก็ไม่มีกิเลสที่จะทำให้ขุ่นเคืองขุ่นข้องหมองใจ ชั่งหัวมันนะครับมันก็จะแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไป ทุกเรื่องนะครับเรื่องที่ชอบไม่ชอบพอใจพอใจ เรื่องที่รักที่ชังที่เกลียดที่กลัวเรื่องที่กังวล เรื่องที่นอนไม่หลับเรื่องที่ ไม่จบ ทำไม่จบคิดไม่จบพูดไม่จบเรื่องที่ยังไม่ได้ไม่มีไม่เป็น ก็ชั่งหัวมัน นะครับเรื่องที่มัน ยังจำไม่เลิกยังคิดไม่เลิกยังพูดไม่เลิกทำไม่เลิกยังตอกย้ำซ้ำเติมยังเหมือนเดิม นะครับยังเป็นกิเลสยังเป็นกรรมยังเป็นวิบากก็ชั่งหัวมัน นะครับมันจะเป็นหนี้เป็นทุกข์ ก็ชั่งหัวมันมันจะเป็นโรคมันจะเกิดแก่เจ็บตายก็ชั่งหัวมัน เพราะว่าโลกนี้มันมี สารพัดเลย กิเลสกรรมวิบาก เมื่อเราหลุดพ้นแล้ว ก็อาศัยโลกก็ชั่งหัวมัน เพราะเราไปฝืนวาสนาบารมีฝืนกรรมฝืนกิเลสฝืนตัณหาไม่ได้ นะครับเมื่อเราฝืนไม่ได้เราปรุงแต่งกุศลปรุงแต่งความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่ได้ก็ชั่งหัวมัน ทำให้เรานิพพานตลอดให้เราว่างตลอด นะครับ เมื่อเราชั่งหัวมันแล้วมันว่างนะครับมันไม่วุ่นวายกับการจะต้องไปปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งธรรม ปรุงแต่งโลก ชั่งหัวมัน มันก็จะดับไม่เหลือมันก็จะนิโรธ มันก็จะสุญญตาคือว่างมันก็นิพพานแบบเย็น นะครับไม่เล่าร้อน ไม่เกิดทุกข์ร้อนไม่เกิดเดือดร้อน กับความคิดคำพูดภายในหัวในใจในอารมณ์ในความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่น ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องเขาเรื่องเราก็ชั่งมัน นะครับ ชั่งหัวมัน เมื่อชั่งหัวมันแล้วก็ ไม่มีอะไรไม่มีเรื่อง ไม่มีราวที่จะมาจดมาจำ นะครับมากามมาพยาบาทมาเบียดเบียนมาอิจฉาริษยามาหึงหวงไม่มี มันก็เลยอิสระ จากอารมณ์ต่างๆจากคำพูดต่างๆจากความรู้สึกต่างๆที่มันก่อตัวแล้วมันก็สลายทันที นะครับฉับพลัน ไม่ทันได้ตั้งแค่มันตั้งค้าวแล้วมันไม่ตั้ง ออกดอกออกผล นะครับออกเป็นลูกเห็บเป็นพายุไม่ต้องสลายซะก่อน สลายตัว ตัวพูดตัวคิดตัวทำ สลายตัวรู้ตัวเห็นตัวนึกตัวคิดตัวอารมณ์ตัวความรู้สึกตัวจิตใจ ช่างหัวมัน มันก็สลายหมดคลายออกหมด แล้วแล้วไปหมดไม่ตั้งอยู่ไม่จมไม่แช่ไม่วิกฤตไม่ฉุกเฉินอยู่ไม่เหตุด่วนเหตุร้ายอยู่ นะครับไม่คาใจไม่ค้างใจ นะครับก็ไม่เป็นไร แล้วแล้วไปไม่ต้องให้ค่าให้ความหมายให้ราคาสำคัญอะไรกับมันไม่ต้องให้เหตุให้ผลช่างหัวมัน มันก็ตัดกรรมคือความคิดตัดความพอใจความเพลินความอยากความใคร่ ได้ทันที ช่างหัวมันนะครับไม่ต้องอะไรกับอะไร ไม่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยไม่ต้องหาเหตุหาผลไม่ต้องหาถูกหาผิดหาดีหาชั่วหาดีหาเด่นหาดังหาดับไม่ต้อง ช่างหัวมัน สลัดสละละคลาย ให้มัน เคลียร์ให้มันคลายให้มันจบ ให้มันไม่ต้องอะไรอาวรณ์ ไม่ต้องห่วงหา นะครับไม่ต้องวิตกจริต นะครับ ช่างหัวมัน นะครับ สำนึก นะครับกับจิตก็ช่างหัวมันทุกจิต กับใจทุกใจกับวิญญาณทุกวิญญาณก็ช่างหัวมันกับกายในกายก็ช่างหัวมันกับเวทนาในเวทนาก็ช่างหัวมัน กับจิตในจิตก็ช่างหัวมันกับธรรมในธรรมก็ช่างหัวมัน กับธาตุ กับขันธ์กับอายตนะก็ช่างหัวมัน มันจะเกิดจะดับจะเจริญจะเสื่อมจะชำรุดทรุดโทรมเสื่อมสลายช่างหัวมัน วัตถุกามพัสดุกามกิเลสกามช่างหัวมัน เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไป อะไรกับอะไรอยู่ จดจ่อจดจ้องกำหนดเพ่งพิจารณาคอยอยากรู้อยากเห็น คอยคิดนึกอยู่มันไม่ได้ นะครับมัน เป็นสนิมในใจมันเป็นทุกข์ที่ก่อกิน นะครับ ก็เลยทอดทิ้งสละทิ้งถมทิ้งไป ไม่อาลัยอาวรณ์ นะครับ ช่างหัวมัน ไม่มีอะไรน่าเอาน่าเป็น ไม่มีอะไรน่ารู้น่าชี้ไม่มีอะไรน่าเกิดน่าตาย นะครับไม่มีอะไรน่าเพลิดเพลินหมกมุ่นผูกพัน นะครับช่างหัวมันช่างหัวมันนะครับช่างหัวมันทุกความคิด ในใจในความคิดในสมองที่เกิดขึ้นทุกขณะ ช่างหัวมันทุกขณะปัดป้องปล่อยวาง ป้องกันแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ช่างหัวมันนะครับไม่มี สภาวะรองรับ กิเลสกรรมวิบากมันก็จะคลายออกดับสลัดทิ้ง นะครับไม่ต้องมีไม่ต้องเป็น นะครับ ช่างหัวมัน นะครับช่างหัวมัน เพราะว่ามันจะมีมโนภาพมีแสงสีเสียงเกิดขึ้นก็ช่างหัวมัน นะครับกี่แสงกี่สีกี่เสียง แบบสีอะไรแสงอะไรเสียงอะไรกลิ่นอะไรรสอะไรสัมผัสธรรมารมณ์อะไรก็ ช่างหัวมัน นะครับมันยึดไม่ได้ นะครับมัน ติดไม่ได้มันยึดไม่ได้มันจะปรุงแต่งอะไรก็ไม่ได้ ว่ามันเป็นของมันอย่างนั้น ช่างหัวมัน ของมันเองช่างหัวมัน เพราะถ้าเราช่างหัวมันได้มันก็เบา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 โล่งโล่งโปร่งโปร่งสบายสบายสบายชิวชิว อิสระ นะครับไม่ต้องแบกไม่ต้องหาไม่ต้องดื้อดึงไม่ต้องดันทุลัง นะครับช่างหัวมันนะครับมันตัดขาดได้มันสิ้นสุดได้มันจบมันเคลียร์มันคลายมันหมดมันหายนะครับความทุกข์โศกโรคภัยเคราะห์กรรมวิบาก ช่างหัวมัน อะไรจะเกิดก็ช่างหัวมันอะไรจะดับก็ช่างหัวมันอะไรจะไปจะมา อยู่ก็ช่างหัวมันไม่อยู่ไม่ไปไม่มาก็ช่างหัวมัน มันแค่นั้นชีวิตนะครับมันจะเกิดจะตายก็ช่างหัวมัน นอกเหนือไปซะต้อง คอยภาวะพะวงอยู่กับชีวิต ชีวิตจะเป็นอย่างไรก็ช่างหัวมัน นะครับโลกจะเป็นยังไงสังสารวัฏจะเป็นยังไง ช่างหัวมัน นะครับเพราะว่าเราไป คิดเรื่องโลกคิดเรื่องกรรมเรื่องฌานเรื่องวิเศษพระเจ้าไม่ได้มันจะเป็นบ้า นะครับต้องช่างหัวมันเพราะว่ามันเป็นอจินไตย นะครับสิ่งใดเป็นอจินไตยก็ช่างหัวมันไม่ต้องหารายละเอียดไม่ต้องหาข้อมูลไม่ต้องประมวลผลแสดงผลอะไรกับโลกกับฌานกับญาณกับวิเศษพระเจ้ากับกรรม นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของอจินไตยคือเรื่องไม่ต้องควรคิดคิดแล้วมันจะเป็นบ้า ก็ช่างหัวมัน นะครับก็แล้วแต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา นะครับช่างหัวมันตลอด เพราะว่า ชีวิตที่ ช่างหัวมันเนี่ยมันว่าง มันสว่างสงบเย็น มันไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ร้อน นะครับช่างหัวมันแล้วมันจะไม่ติดขัดข้องคา อโหสิได้ตลอดแล้วไปได้ตลอด ลุล่วงฉับพลันตลอด ไม่เสียเวลากับคนกับสัตว์กับสังขารกับโลกกับสมมติกับมายากับเรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารกับเงินทองเข้าของ ความสำเร็จความสมหวังความภูมิใจความภาคภูมิ ซึ่งมันไร้สาระ ช่างหัวมันนะครับมันจะได้ ไม่ต้อง คอย สร้างตัวสร้างตนสร้าง ฐานะสร้างสัตว์สร้างคนอยู่ เพราะมันสร้างเท่าไหร่ก็ซวยทุกที เดือดร้อนทุกทีมีปัญหาทุกทีเพราะว่ากิเลสมันแทรกกรรมมันแทรกวิบากมันแทรก นะครับมันก็เลยกระทบกระทั่งกระแทกกระทันเบียดเบียน กันไม่จบไม่สิ้น ล้างผลาญกันไม่จบสิ้นพอสุดท้ายก็แก่เจ็บตายก็คือทุกข์เหมือนกันสิ้นสุดที่ความตายเหมือนกัน แต่ถ้าเราช่างหัวมันก็ไม่ต้องเบียดเบียน เส้นทางที่เดิน นะครับต่างคนต่างไม่เบียดเบียนต่างคนต่างไม่พยาบาทต่างคนต่างไม่อิจฉาไม่หึงหวงไม่ริษยา ต่างคนต่างไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีชีวิตที่เงียบสงบสงัดชีวิตที่ปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย ช่างหัวมันนะครับตัดขาดจากโลกภายนอกตัดขาดจาก กิเลสกรรมวิบาก ตัดขาดจากโลกภายใน ตัดขาดจากโลกส่วนตัวส่วนรวมหมดโลก หมดภพหมดภูมิหมดชาติ ช่างหัวมัน นะครับมันจะอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ช่างหัวมันมันจะเกิดจะดับก็ช่างหัวมันมันจะเจริญจะเสื่อมก็ช่างหัวมัน มันจะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนเราก็ช่างหัวมัน เพราะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันต้องว่างมันต้องดับต้องเย็นอยู่แล้ว มันต้องไม่อะไรกับอะไรอยู่แล้ว มันต้องคลายออกอยู่แล้วก็ช่างหัวมัน นะครับ เมื่อช่างหัวมันแล้วมันก็ไม่รู้ไม่ชี้ดับไม่เหลือ นะครับ มันก็ตายก่อนตายมันก็ว่าง นะครับมันก็แค่นั้นมันก็เช่นนั้นเอง มันก็แบบนั้นเองมันก็อย่างนั้นเอง ก็ช่างหัวมัน นะครับช่างหัวมัน ช่างหัวมันดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับอย่าลืม ช่างหัวมันทำให้ผ่านพ้นทุกเรื่องราว ทุกขณะของชีวิต นะครับแต่ละวัน แต่ละเรื่องแต่ละขณะ ไม่มีอะไรต้องเป็นปัญหาต้องเป็นภาระหรือว่าต้องเป็นกังวล นะครับ ช่างหัวมันดีๆนะครับช่างหัวมันดีๆก็จะอยู่เย็นเป็นสุข นะครับไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ร้อน ไม่วุ่นวายไม่ว้าเหวไม่เดียวดาย ไม่เหงา นะครับ ช่างหัวมัน สละทุกอารมณ์ทุกความรู้สึก สละทุกใจสละทุกความนึกคิดคำพูดการกระทำสละหมด เพราะว่าเมื่อความตายมาถึงทุกอย่างมันก็ต้องสละอยู่แล้วแต่ถ้าเราตายก่อนตายได้ก็จะ ว่าง ได้อย่างแนบเนียนอย่างสนิทอย่างละเอียด ช่างหัวมัน ช่วยได้ ช่วยให้ผ่านพ้นการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งขัดคอขัดผลประโยชน์ นะครับการไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ นะครับช่างหัวมัน นะครับช่างหัวมันดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับช่างหัวมันช่างหัวมัน